เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 นะครับ ท่านรองผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการกลุ่มหน่วย ตลอดจนถึงผู้บริหารสถานศึกษาทุกๆท่านนะครับ และสวัสดีสำหรับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข้ามเขาเราเชียงใหม่เขต 3 นะครับ เราเจอกันในครั้งที่ 12 นะครับ วันนี้วันที่ 17 ธันวาคม 2567 เผลอแป๊บเดียวนะครับ เดือนนี้เดือนสุดท้ายของปี 2567 แล้วนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เราก็จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะครับ ส่งท้ายด้วยเดือนนี้รายการของเราก็ส่งมอบความสุขนะครับ ผ่านเทศกาลคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ เทศกาลปีใหม่นะครับที่จะเดินทางมาถึงยังไงก็ส่งความสุขนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพนะครับในความปลอดภัยในหลาย ๆ เรื่องทั้งของตัวเองและก็ของทั้งลูกๆนักเรียนที่ดูแลกันอยู่ด้วยละกันนะครับ รายการคุยข้ามเขาเราเชียงใหม่เขต 3 แน่นอนนะครับเราประกอบด้วย 3 ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกนะครับช่วงผู้บริหารพบปะเพื่อนครูนะครับและช่วงที่ 2 ก็ช่วงสาระน่ารู้ และช่วงที่ 3 ก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมนะครับจากโรงเรียนต่างๆ แต่ว่าในส่วนของวันนี้ทางผู้บริหารนะครับติดภารกิจมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของงานศิลปหัตถกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงอีก สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ช่วงของ สาระน่ารู้นะครับจากกลุ่มงานต่างๆ วันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ กลุ่มงานที่จะมาพูดคุยกับเราเป็นหน่วยตรวจสอบภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 นะครับ มีเรื่องราวมากมายทีเดียวที่จะมาพบปะกับทุกท่าน ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้รู้จักกับคุณพัชยานะครับ บุญทานะครับ นักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการ ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับกลุ่มตรวจสอบภายใน แล้วก็มีเรื่องราวที่จะมามอบให้กับทุกท่านเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ เรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ผอ.กลุ่ม ผอ.หน่วย ผอ.สถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา และคณะครูทุกท่านค่ะ วันนี้ทางหน่วยตรวจสอบภายใน มีเรื่องแจ้งให้กับทุกท่านตามประเด็นและหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ ตามประเด็นหัวข้อที่ 1 นะคะ การรายงานค่าสาธารณูปโภคค่ะ ในไตรมาสที่1/2568 อยู่ในช่วง ระหว่างเดือนตุลาคม 2567 ถึงธันวาคม 2567 ทางหน่วยตรวจสอบให้โรงเรียนรายงานในระบบ e-budget ภายในวันที่ 20 มกราคม 2568 ซึ่งทางหน่วยตรวจสอบภายในจะได้จัดทำหนังสือแจ้งกำชับให้กับโรงเรียน เข้าไปรายงานอีกครั้งภายในวันที่ 10 มกราคม 2568 ค่ะ ตามประเด็นหัวข้อที่ 2 ค่ะ การรายงานการรับจ่ายเงินรายได้สถานศึกษา ให้โรงเรียนรายงานภายในวันที่ 30 ตุลาคม 2567 ซึ่งทางหน่วยตรวจสอบภายในได้รับข้อมูลการรายงานการรับจ่ายเงินรายได้สถานศึกษาของโรงเรียนจำนวน 12 โรง และมีโรงเรียนที่ ยังไม่ได้ดำเนินการจัดส่งมายังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยหน่วยตรวจสอบภายในนะคะที่รับผิดชอบอีกจำนวน 140 โรง ซึ่งเป็นข้อมูลเพียงวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ก็คือข้อมูลณวันนี้นะคะ ดังนั้นทางหน่วยตรวจสอบจึงขอแจ้งกำชับนะคะ ให้กับโรงเรียนที่ยังไม่ได้ดำเนินการรายงานการรับจ่ายเงินรายได้สถานศึกษา ให้เร่งดำเนินการจัดส่งรายงานกลับมายังหน่วยตรวจสอบภายในเพื่อการติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายเงินรายได้สถานศึกษาของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบ ที่เกี่ยวข้อง และก็ทางหน่วยตรวจสอบภายในขอทบทวนนะคะ การรับเงิน บริจาคของสถานศึกษากรณีที่ มีผู้บริจาคมีความประสงค์จะบริจาคเงินหรือทรัพย์สินให้แก่โรงเรียน เมื่อโรงเรียนได้รับบริจาคแล้ว จะต้องออกใบเสร็จรับเงินของโรงเรียนให้แก่ผู้บริจาคทุกครั้งนะคะ หรือการบริจาคผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-donation โรงเรียนต้องจัดทำทะเบียนคุมการรับ และจ่ายเงินรายได้สถานศึกษาทุกรายการ และการใช้จ่ายก็ต้องให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาค ในกรณีที่ผู้บริจาค เขาระบุวัตถุประสงค์มานะคะ ว่าเขาต้องการจะให้โรงเรียนนำเงินที่ ผู้บริจาคนั้นบริจาคมาเอาไปทำอะไรนะคะ ทั้งนี้โรงเรียนก็ต้องจัดเก็บเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง เพื่อความโปร่งใสแล้วก็ ติดตรวจสอบได้ค่ะ ประเด็นของข้อที่ 3 นะคะ การจัดทำรายงานทางการเงินค่ะ งบเทียบยอดเงินฝากธนาคาร ปัจจุบันโรงเรียนน่ะได้เปิดบัญชีกระแสรายวัน 3 บัญชีค่ะ บัญชีแรกได้แก่เงินอุดหนุน บัญชีเงินอาหารกลางวัน และบัญชีเงินรายได้สถานศึกษา ซึ่งบางโรงเรียนอาจจะ ไม่มีเงินรายได้สถานศึกษานะคะ ก็จะมีเพียงแค่ 2 บัญชีที่ได้จัดทำ และโรงเรียนมีหน้าที่ต้องจัดทำรายงานทางการเงินส่งให้สำนักงานเขตพื้นที่นะคะ ตรวจสอบทุกเดือน โดยจะทำณวันทำการสุดท้ายของเดือนค่ะ ซึ่งปัจจุบันทางหน่วยตรวจสอบก็ได้รับ รายงานมาบ้างค่ะ แต่ก็ ยังพบว่ามีบางโรงเรียนนะคะ ที่ยังเข้าใจคลาดเคลื่อน เกี่ยวกับการจัดทำงบเทียบยอดเงินฝากธนาคาร ซึ่งการจัดทำก็จะทำ วันที่มีการจ่ายเช็ค หรือจะทำระหว่างเดือน ทางหน่วยตรวจสอบจึงขอทบทวนการจัดทำรายงานงบเทียบยอดเงินฝากธนาคารอีกครั้งนะคะ คือให้จัดทำณวันทำการสุดท้ายของเดือนเท่านั้นนะคะ ระหว่างเดือน ไม่ต้องจัดทำนะคะ แล้วก็ให้โรงเรียนรายงานงบเทียบยอด ธนาคารทุกบัญชีนะคะ ถึงแม้ว่า ในบางเดือนโรงเรียนอาจจะไม่มีการเบิกจ่าย ไม่มีการสั่งจ่ายเช็ค ให้กับผู้มีสิทธิ์ในเดือนนั้นๆก็ตามนะคะ ทางหน่วยตรวจสอบภายในขอให้โรงเรียนจัดทำ และสำเนารายงานกลับมาให้กับ สำนักงานเขตพื้นที่ทราบนะคะ เพื่อจะได้ตรวจสอบต่อไป ทั้งนี้ให้โรงเรียนรายงานมาพร้อมกับรายงานเงินคงเหลือประจำวันณวันสิ้นเดือนภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปได้นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ทางหน่วยตรวจสอบภายใน ขอฝากช่องทางการติดต่อทางออนไลน์ไว้ให้กับโรงเรียนที่มีคุณครูอาจจะมาปฏิบัติหน้าที่ทางด้านการเงินการบัญชีใหม่ ซึ่งอาจจะเกิดจากการโยกย้ายนะคะ แล้วอาจจะทำให้เกิดปัญหาทางด้านการปฏิบัติงานทางด้านการเงินและการบัญชี อาจจะยังไม่เข้าใจ ทางหน่วยตรวจสอบภายในจึงได้นำคู่มือนะคะ การปฏิบัติงานแขวนไว้ที่หน้าเว็บของเขตนะคะ เพื่อให้ทางโรงเรียนได้ดาวน์โหลดมาศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วช่องทางออนไลน์นี้ก็สามารถติดต่อปรึกษาได้ค่ะ เพื่อให้การปฏิบัติงานทางด้านการเงินและการบัญชีของคณะครูเข้าใจมีความเข้าใจนะคะสำหรับวันนี้ทางหน่วยตรวจสอบก็มีเรื่องที่จะนำมาแจ้งกับทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณสุพัชชาบุญธานะครับนักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการของสำนักงานเขตของเรานะครับ อย่างที่ท่านได้เรียนให้ทราบกันนะครับ ว่าเรื่องของการเงินการบัญชีต่างๆ ของโรงเรียนเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญจะประมาทนะครับจะเลินเล่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านไม่เข้าใจสิ่งไหนนะครับ ข้อมูลต่างๆ หรือว่าข้อมูลสอบถามต่างๆ แขวนไว้ที่หน้าเว็บของสำนักงานเขตของเรา หรือว่าจนปัญหาจนปัญญาจริงๆ ก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาถามได้นะครับ ที่กลุ่มตรวจสอบภายในของเราหน่วยตรวจสอบภายในของเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแลช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยนะครับ เพื่อให้ทุกท่านสามารถดำเนินการไปอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับไม่ใช่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้แล้วนะครับ 19 ถึง 20 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนะครับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ของเราก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ 19 ถึง 20 นะฮะก็จะต้องมีการจราจรที่ติดขัดนะครับยังไงผู้ที่สัญจรไปมาก็ขอให้วางแผนนะครับในการเดินทางนะครับแล้วก็ช่วยดูแลในเรื่องของนักเรียนของท่าน เวลาที่มาไปสนามแข่งขันต่างๆ ก็ขอให้ดูแลนะครับอย่างทั่วถึงด้วยละกันนะครับเอาละช่วงสุดท้ายของรายการนะครับอย่างที่ทราบกันว่าจะเป็นเรื่องราวของนวัตกรรมต่างๆ จากโรงเรียนต่างๆนะครับแต่วันนี้พิเศษสุดๆนะครับเป็นเรื่องของระบบ Q-Info นะครับระบบ Q-Info ก็จะเป็นระบบที่เป็นเรื่องของการพัฒนาการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ของเรา ภายใต้การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านทีเดียวนะครับมีความเป็นมาเป็นยังไงและสามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนนะครับผู้สอนรวมถึงผู้ปกครองได้ยังไง ติดตามได้ในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับและแน่นอนนะครับนำรายการจากลาไปก่อนนะครับเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งปีหน้านู่นเลยนะครับทิ้งท้ายก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่มีความสุขทุกท่านนะครับรายการคุยข้ามเขาเราเชียงใหม่เขต 3นำรายการจากลาไปก่อน Merry Christmas and Happy New Year สวัสดีครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ได้มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศ QInfo มีเป้าหมายหลักเพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา มุ่งเน้นนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดเก็บ ประมวลผล และสื่อสารข้อมูล การศึกษาที่ทันสมัย แม่นยำ และเป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการตัดสินใจ วางแผนงาน และบริหารจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ช่วยลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งมีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 153 แห่ง ระบบ QInfo ช่วยให้กระบวนการจัดการข้อมูลในโรงเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และครอบคลุมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บข้อมูลนักเรียน การติดตามผลการเรียน การบันทึกข้อมูลการมาเรียนของนักเรียน การจัดทำเอกสารรับรอง และการจัดทำเอกสารปพ.5 และปพ.6 โดยข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ในการวางแผนการเรียนการสอน รวมถึงการประมวลผลข้อมูลในรูปแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ปกครองสามารถเข้าถึงข้อมูลและตรวจสอบการพัฒนาของบุตรหลานได้อย่างง่ายดาย สำหรับครูผู้สอนระบบ QInfo ยังช่วยให้ครูสามารถนำข้อมูลต่างๆ มาวางแผนการพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม สามารถวิเคราะห์ผลการเรียนของนักเรียน เพื่อปรับปรุงการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ผู้บริหารยังสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการกำหนดนโยบาย และตัดสินเรื่องการบริหารงาน ในโรงเรียนได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ การขับเคลื่อนโครงการ QInfo ในปี 2567 มีการดำเนินงานร่วมกันได้แก่ มหาวิทยาลัยนเรศวร และตัวแทนกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา มีการจัดประชุมชี้แจงนโยบาย การใช้ระบบ QInfo ให้กับผู้บริหารเพื่อสร้างความเข้าใจและขยายผลการใช้ระบบในระดับโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการในระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 ตุลาคม 2561 จำนวน 6 รุ่น ให้กับครูวิชาการและแอดมินในทุกโรงเรียนในสังกัด เพื่อให้ครูและแอดมินได้เข้าใจและสามารถใช้งานระบบ QInfo ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกอบรมครอบคลุมเนื้อหาตั้งแต่การจัดทำปฏิทิน การทำงาน การลงคะแนนเก็บตัวชี้วัด การตรวจสอบเวลาเรียน รวมถึงการวิเคราะห์ผลการเรียน และการจัดทำเอกสารต่างๆ ให้ถูกต้องและทันสมัย นอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรม การจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนในแต่ละพื้นที่ โรงเรียนได้รับคู่มือการใช้งานระบบ QInfo จากมหาวิทยาลัยนเรศวร เพื่อให้ครูแอดมินสามารถใช้งานระบบได้อย่างถูกต้อง และมีการแบ่งกลุ่มครูแอดมินตามศูนย์พัฒนาการศึกษาเพื่อให้คำแนะนำและช่วยแก้ปัญหาการใช้งานได้อย่างทั่วถึง ผลสำเร็จจากการดำเนินงานโครงการ QInfo ในปี 2567 คือการสร้างความร่วมมือระหว่างครูและผู้บริหารในโรงเรียนแต่ละแห่ง ซึ่งทุกโรงเรียนได้มีการดำเนินงานอย่างจริงจังในการเก็บข้อมูลและใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและโรงเรียนต่างๆ มีเวทีในการแสดงผลงานและการใช้งานระบบ QInfo เพื่อให้ประชาชนและโรงเรียนอื่นๆ ได้เห็นตัวอย่างที่ดีในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โดยสถานศึกษาที่เป็นความภาคภูมิใจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ได้แก่ โรงเรียนบ้านเวียงฝาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ภายใน 1 เดือน ทางโรงเรียนสามารถนำระบบดังกล่าว ไปใช้พัฒนาให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนได้อย่างรวดเร็ว
ต้องบอกนะครับว่าเชียงใหม่เขต 3 153 โรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเขตทดลองใช้ในระบบ QInfo ของภาคเหนือนะครับ เราคิดว่า 153 โรงเรียนเรา ได้รับโอกาสครับ เราสามารถยืนยันได้ครับว่าเรานำมาใช้จริงและเกิดประโยชน์จริงครับ อยากให้ โครงการดีๆอย่างนี้ที่ได้รับการสนับสนุนจากต้นสังกัด แล้วก็ ในหน่วยงานที่ช่วยร่วม support นะครับ ขยายผลตรงจุดนี้นะครับ ผมคิดว่ามันจะเกิดประโยชน์กับวงการการศึกษาโดยเฉพาะเด็กไทยครับ แล้วก็โรงเรียนที่อยู่ไกลปืนเที่ยงอย่างพวกเราต้องขอบคุณครับทั้งสพฐและกสศครับขอบคุณครับ
รวมทั้งโรงเรียนบ้านหนองขวาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ที่ครูผู้สอนมีความใส่ใจ เรียนรู้ในการใช้ระบบ QInfo และผู้บริหารให้การส่งเสริมอย่างเต็มที่
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ผู้บริหารก็สามารถนำข้อมูลตรงนี้นะคะ มาวางแผนพัฒนาองค์กรต่อไปค่ะ คุณครูนะคะก็เป็นการลดภาระค่ะ ในเรื่องของการทำเอกสารนะคะ ลดภาระเรื่องของการกรอกข้อมูลซ้ำซ้อนค่ะ ในส่วนของผู้ปกครองนะคะหนึ่งหลักก็คือว่า QInfo เนี่ยเป็นสิ่งที่ออนไลน์ real time นะคะ ผู้ปกครองสามารถเช็คได้ว่าลูกหลานเนี่ยอยู่มีคะแนนเท่าไหร่ ติดตามการมาเรียนของผู้เรียนได้ค่ะ แล้วก็เข้าไปสู่ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนสำหรับตัวของผู้เรียนเองนะคะเขาก็จะได้ทราบว่าแต่ละตัวชี้วัดค่ะเขา ประสบผลสำเร็จไหมเขาจะต้องเพิ่มอย่างไร จะเป็นการรู้ศักยภาพผลสัมฤทธิ์ของตัวเองค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ได้รายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องต่อผู้อำนวยการสำนักงานเขต เพื่อให้การขับเคลื่อนระบบ QInfo ดำเนินเป็นไปอย่างราบรื่นและสมบูรณ์ และได้ใช้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน
ก่อนอื่นต้องขอบคุณ ในส่วนของกสศก่อนเป็นตัวเริ่ม เป็นตัวที่ให้พวกเราได้เข้าโครงการ ขอบคุณในส่วนของมในส่วนที่มาช่วยปรับปรุงระบบตามแนวคิดของเราตามวิธีการที่เราได้สังเคราะห์มาจากกระบวนการที่ผู้บริหารคุณครูได้พบปะว่าต้องมีการปรับปรุงข้อมูลอย่างไรขอบคุณในส่วนของการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆสำหรับผู้บริหารสำหรับคุณครูที่เข้ามา ถ้าคุณครูไม่รับผู้บริหารไม่รับ ผมคิดว่าการเดินคงยาก แต่สิ่งนั้นต้องขอบคุณในองค์กรหรือว่าเจ้าหน้าที่ในสำนักงานเขตของเราที่ร่วมกัน สร้างความเป็นพัฒนาตรงนี้ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสื่อไอเทศ ในการกำกับติดตามในการให้ข้อมูล หรือว่าการที่จะพัฒนาตัวบุคลากรเราด้วย